ประหยัดปาก โดยหลวงปู่จันทร์ กุสโร กล่าวแล้วว่า ปากเป็นสื่อสารสำคัญในการติดต่อ คนเราจะรักกันก็เพราะปาก จะชังกันก็เพราะปาก คนที่พูดไม่ได้ เขาเรียกว่าคนใบ้ คนที่เป็นใบ้ โดยส่วนมากแล้ว หูหนวกด้วย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะถ้าหูไม่หนวก คนอื่นพูดอะไรก็ได้ยิน พูดดีก็ได้ยิน พูดร้ายก็ได้ยิน แต่ตัวเองไม่มีโอกาสได้ตอบโต้ ท่านว่าคนนั้นจะอกแตกตาย เพราะความอึดอัดในใจที่ไม่ได้พูด การพูดจึงเท่ากับเป็นการระบายความในใจของตน ให้คนอื่นรับรู้ คำพูดแต่ละคำจึงเป็นการส่อแสดงถึงน้ำใจ ดังพระพุทธภาษิตว่า วาจาเช่นกับน้ำใจ ดังนั้น การเปล่งวาจาออกมาแต่ละคำจึงต้องประหยัด คือระมัดระวัง พูดแต่เฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์เท่านั้น โบราณท่านสอนว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา ขณะใดเรามีโอกาสอยู่คนเดียว ขณะนั้นเราไม่มีโอกาสใช้ปาก โทษทางปากจึงไม่มี แต่ขณะเดียวกันนั้น สิ่งที่เราจะลืมเสียไม่ได้ คือความคิด ความคิดเป็นความเคลื่อนไหวของจิตใจ แม้ไม่มีโอกาสแสดงออกมาให้ปรากฏในภายนอก เป็นความรู้สึกนึกคิดที่กลุ่นอยู่ภายใน ก็สามารถทำความเดือดร้อนวุ่นวาย และความสงบเย็นเป็นสุขให้กับผู้เป็นเจ้าของความคิดได้ ความรู้สึกนึกคิดนี่เอง เป็นพื้นฐานของความสุขและความทุกข์ทั้งปวง มีพุทธภาษิตบทหนึ่ง รับรองว่า เมื่อจิตใจดี คือไม่เศร้าหมองขุ่นมัวแล้ว การกระทำหรือการพูดก็ดีไปตาม ความสุขย่อมมีได้ เพราะจิตใจที่ดีนั้น ตรงข้ามกับเมื่อจิตใจไม่ดี เศร้าหมองขุ่นมัว การทำหรือการพูด ก็พลอยเสีย ความทุกข์ย่อมมีได้ เพราะจิตใจที่เสียนั้น การประหยัดปาก จะได้ผล จึงต้องสำรวมระวังใจพร้อมกันไปด้วย คำที่ว่าอยู่ท่ามกลางมิตร ให้ระวังวาจานั้น แสดงว่า เมื่อเข้าสู่สมาคมร่วมกับคนอื่น สิ่งที่จะเป็นผลดีผลร้ายกับตัวเราเอง คือวาจา หรือปาก ลักษณะของปากคม คำว่าปากคม เป็นคำที่น่าคิด ปากของคนจะคมได้อย่างไร ไม่ใช่ปากนกปากกา คำว่าปากคม จึงไม่หมายถึงปากที่ใช้บดเคี้ยวอาหาร ซึ่งมีฟัน มีหนังหุ้มห่ออยู่นี้ แต่หมายถึงลักษณะของคำพูด คือเสียง หรือสำเนียงที่เปล่งออกมา ที่ว่าคมนั้น หมายได้ทั้งส่วนดี และส่วนเสีย ถ้าผู้พูดพูดด้วยเจตนาดี มีความรู้ ก็เรียกคำพูด หรือโวหารนั้นว่า คารมคมคาย คือพูดแล้วน่าคิด ชวนฟัง ทำให้ผู้ฟังเกิดความคิด ได้สติปัญญา พร้อมกันไปด้วย แต่ถ้าผู้พูด พูดด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ มีเจตนามุ่งร้าย มีท่าทีกิริยาเหน็บแนม ทั้งค่อนขอด เปรียบเปย คำพูดนั้น แม้จะเป็นคำที่จริง หรือเป็นคำที่อ่อนหวาน ก็จัดเป็นคำพูดที่เสีย คนปากประเภทนี้ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปากตะไคร่ พูดแล้วทำให้ผู้ฟังรู้สึกเจ็บแสบอยู่ในใจ แม้จะไม่เจ็บเนื้อเจ็บหนัง แต่ก็สามารถผ่านลึกเข้าไปเชือดเฉือนบาดหัวใจ ถึงเลือดจะไม่ตก ยางจะไม่ออก แต่ทำให้เสียน้ำใจ ดังคำกลอนบทหนึ่งกล่าวว่า คมสามารถศาสตราสิ้นทั้งหมด ฉันว่ารถเล่ห์เหลี่ยมนั้นคมกว่า หากจะเชือดเลือดเนื้อเอาเกลือทา ชาวโลกาเห็นแท้ว่าแผลตาย คมวาจาหากว่าจะถากถาง ให้เห็นทางแทบถึงซึ่งชิบหาย บางทีก็พอช้ำระกำกาย บางคนตายด้วยรถ พจนา ไม่ต้องบั่นฟันเชือดให้เลือดตก เจ็บในอกช้ำคำที่ร่ำว่า ถึงคมกรดไม่เท่ารสของวาจา ยิ่งสาตราสู้ศัตรูดูอบาย ทั้งหมดนี้คืออิทธิพลของปาก ปากประเภทนี้ นอกจากจะเรียกว่าปากตะไก่แล้ว ยังเรียกว่าปากจัด ปากร้าย ปากเสีย ปากไม่ดี เป็นปากที่ควรประหยัดไม่ควรพูด เพราะทำให้ผู้ฟังเกิดความเดือดร้อน กระทบกระเทือนใจ ลักษณะของปากบอน ปากอยู่ไม่สุข ชอบเก็บเอาเรื่องของคนอื่นมานินทา เพิ่มเติมเสริมต่อ เรื่องเล็กทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องสั้นทำให้เป็นเรื่องยาว จับกุมกันที่ไหน ก็นินทากันที่นั่น นอกจากเก็บเอาเรื่องของคนอื่นมานินทาว่าร้ายแล้ว ยังแสวงหาประโยชน์จากการนินทานั้นด้วย คือเก็บเอาเรื่องคนนี้ไปเล่าให้คนนั้นฟัง เก็บเอาเรื่องของคนนั้นมาเล่าให้คนนี้ฟัง เพื่อประจบสอพลอเขาบ้าง เพื่อให้เขาทะเลาะวิวาทกันบ้าง คนที่มีนิสัยปากบอน เป็นบุคคลประเภทระเบิดทำลาย อยู่ที่ไหนบ่อนแตกที่นั่น เป็นตัวหนอนบ่อนทำลายความสงบสุขของคนอื่น เป็นเชื้อโรคที่คอยแทรกซึม คอยตัดกำลังความสามัคคีของหมู่คณะ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างหมู่คณะ ตลอดถึงระหว่างบุคคลต่อบุคคล ระหว่างประเทศต่อประเทศ ทำให้โลกชุลมุนวุ่นวาย ก็เพราะบุคคลประเภทปากบอน คอยยุให้รำตำให้รั่ว คอยหยอดถ้อยคำที่เป็นพิษเป็นภัยอยู่เสมอ จิตใจของคนปากบอน ที่ยินดีในความชั่ว ในความเสื่อม ถ้าได้เห็นความเสื่อมเสียหายของคนอื่นแล้วใจเป็นสุข คล้ายกับแมลงวันที่คอยแสวงหาของเหม็นอยู่เสมอ คนมีนิสัยปากบ่อน ถ้าได้เห็นคนอื่นเขามีความสุขความเจริญ กลับไม่สบายใจ ใจเป็นทุกข์ กลัวเขาจะได้ดีกว่า คอยหาทางลิดรอนทำลายความสุขของคนอื่นอยู่เสมอ ความเสื่อมของโลกมีมาเพราะเหตุนี้เอง พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อรติโลกนาสิกา ความริษยาคือความไม่ยินดี ในเมื่อคนอื่นได้ดีมีความสุข ทำให้โลกชิบหาย จะประหยัดปากไม่ให้เป็นคนปากบอนได้อย่างไร ข้อนี้ตอบว่า ก็เมื่อเราทราบว่า คนปากบอน มีนิสัยชอบแส่แสวงหาความชั่วของคนอื่น วิธีแก้ก็คือ ให้คนที่มีนิสัยปากบอน พยายามมองหาความดีของคนอื่นอยู่เสมอ ปกติของคนเรา จะเป็นคนดีล้วน ไม่มีความเสีย หรือจะเป็นคนเสีย ไม่มีความดีเลยนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ คนเราย่อมมีดีมีเสียเป็นของธรรมดา ดังคำว่า สี่ตีนรู้พลาด นักปราชญ์รู้พลั้ง สองตีนโดดี ย่อมจะเซไปบ้าง คำกล่าวนี้สอนให้คนเรา มองดูคนอื่น หรือมองดูโลกในแง่ดีนั่นเอง แม้พระพุทธองค์ ก็ตรัสสอนว่า ไม่ควรคำนึงถึงถ้อยคำของคนอื่น ว่าดีหรือไม่ดี และการงานของคนอื่น ว่าทำเสร็จแล้ว หรือยังไม่ได้ทำ แต่ควรคำนึงถึงคำของตนเอง และการงานของตนเองดีกว่า โดยใจความแห่งพระพุทธพจน์นี้ ส่อแสดงให้เห็นพระพุทธประสงค์ว่า ให้ถือเอาเรื่องของตนเอง เป็นประการสำคัญ คือแทนที่จะคอยตำหนิติเตียนคนอื่น แต่ให้คอยสำรวจตรวจตราความประพฤติของตนเอง ตำหนิความบกพร่องผิดพลาดของตนเองอยู่เสมอ วิธีสำรวจความผิดของตัวเองนั้น ท่านสอนให้ตั้งตัวเอง เป็นทั้งโจทก์ เป็นทั้งจำเลย และเป็นทั้งผู้พิพากษาพิจารณาความผิดของตัวเอง ปกติของคนทั่วไป ย่อมเป็นคนเห็นแก่ตัว คือความดีเอาไว้เป็นของตัว ความชั่วเอายกให้คนอื่น แต่ถ้าผู้ใดสามารถพิจารณาพิพากษาความผิดของตัวเอง ตำหนิติเตียนตัวเอง แทนการตำหนิติเตียนคนอื่น ผู้นั้น ย่อมสามารถจะตัดต้นเหตุความเดือดร้อนวุ่นวายได้ เพราะการสำรวจตรวจตา ตำหนิติเตียนความผิดของตนเอง ใช่ว่าจะเป็นประโยชน์ เป็นความสุขสำหรับคนอื่นเท่านั้น หาไม่ได้ แต่เป็นการทำความสงบสุข ให้กับตัวเองด้วย การปฏิบัติตามหลักคำสอน ในพระพุทธศาสนา เริ่มจากตัวเราเป็นอันดับแรก เมื่อทุกคนทำตัวเองให้มีคุณธรรมแล้ว ก็เท่ากับว่า ทำโลกทั้งโลก ให้สงบไปด้วย ท่านแสดงไว้ว่า เขาทำดีทำชั่วตัวของเขา อย่าหาเหาใส่หัวของตัวหนา มันจะยุ่งหนุกนักหนักอุรา ตามยถากรรมเขาเราสบาย ข้อความที่ยกมานี้ มีความมุ่งหมายสอนคนให้เห็นแก่ตัว เอาตัวรอดผู้เดียว หาไม่ได้ แต่สอนให้ทุกคน ปรับปรุงตัวเอง ทำตัวเองให้ดีก่อนอื่น เมื่อปรับปรุงตัวเองให้ดีแล้ว เท่ากับได้ปรับปรุงคนอื่นพร้อมกันไปด้วย เพราะการสอนที่ดี คือการทำให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเอง ดังนั้น แทนที่จะตำหนิติโทษของคนอื่น แต่กลับตำหนิติโทษของตัวเอง จึงเป็นการตัดต้นเหตุการทะเลาะวิวาท อันเป็นต้นตอของความเดือดร้อนเสียหาย นี่ก็ถือว่า เป็นการประหยัดปากประการหนึ่งเช่นกัน